เรียน พี่น้องชาวขาวแดงทุกท่าน ในนามทีมรวมพลคนขาวแดงขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ทุกคะแนนเสียงที่ให้ความไว้วางใจ ทีม รวมพลคนขาวแดงได้เข้าไปบริหาร สมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผม ในนามของคณะกรรมการทุกท่าน ขอกราบขอบคุณ และ ให้คำมั่นสัญญา กับ มวลมิตร เบญจมราชูทิศ ว่าเรา จะทำงานเพื่อท่าน เพื่อสร้างความเข้มแข็งเจริญเติบโต อย่างยั่งยืนให้กับ สมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศ ในนามของ ทีมรวมพลคนขาวแดงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ